แต่หลายคนบอกจุดโทษเออบี้จุดโทษเออ
เอาก็ยิงได้อะแล้วทำไมแล้วจุดโทษแล้วจะทำไมอ่ะมึงกับกูอ่ะไอ้เขียวกับไอ้แดงอ่ะ
เออ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้รู้ไอ้ละเพลงละ
นักสู้สี ไอ้เหลืองไอ้เหลืองกับไอ้แดงด้วยไอ้เหลืองไอ้โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่
ไอ้เลย ไป
เอาไอ้เขียวกับไอ้แดงเหมือนโปรตุเกสเล่นสิบคน
อืม โดนใบแดง
เปล่าอีกคนนึงไม่วิ่ง
ผู้รักษาประตูแหละ
ครับ เดี๋ยวทัวร์ลง เดี๋ยวทัวร์ลง เอ
เออ
โอเล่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 เอ้เอ้วันนี้พี่โดเตะเว้ย
อะไร ไอ้พี่โดเตะเหรอเอาอันอันอันเชิญพี่โดมาหน่อย
พี่โดเตะพี่โดเตะ เชิญพี่โดครับ
อันเชิญพี่โดมาหน่อยครับเออออกไม่ถึงไม่เห็นไม่เห็นพี่โดนี่คือชายผู้สร้างประวัติศาสตร์
<laughs> ใช่ครับ
ยิงในฟุตบอลโลกห้าสมัยติดต่อกัน
เป็นคนแรก
คนแรกเริ่มต้นสมัยแรกที่ฟุตบอลโลกปี สองพันหก เล่นที่เยอรมนีเขายิงใส่อิหร่านนี่ไงจากนั้นในปี
สุดยอด
สองพันสิบ ฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้
ครับ
เขายิงถล่มเกาหลีเหนือแล้วก็ฟุตบอลโลกต่อไปปี สองพันสิบสี่ เขายิงใส่อะไรวะงงลืม
ถ้าสมมติพี่ทศลืมอย่างนี้ดูได้ที่ไหน
คอกีฬาไงเราเขียนลงไว้แล้วในเพจคอกีฬายิงใส่กาหน้าจำได้แล้วเออจากนั้นฟุตบอลโลกปี
ได้ ครับ
สองพันสิบแปด
ครับ
ยิงใส่สเปนและโมร็อกโก
ใช่ครับ
แล้วก็ผลล่าสุดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
ยิงใส่
กาหน้าอีกแล้ว
ซ้ำสอง
ซ้ำสองแต่หลายคนบอกจุดโทษเออบี้จุดโทษเออ
ครับ เอาก็ยิงได้แล้วทำไมแล้วจุดโทษแล้วจะทำไมอ่ะ
เออ
ใครแฟนแมนยูก็เจอได้นี่ก็ผมลิเวอร์พูลอ่ะผมเลยผมผมเชียร์ผมเชียร์นักเตะผมได้เชียร์สโมสร
เอาโรนัลโดไปไว้ไหมไปเล่นคู่กับนูนเยส
ไม่ไม่ ไม่ไม่
หรือไม่ก็แบบไปช่วยซาร่ายิงประตูหน่อย
ถ้าถามว่าชอบไหมไอเราก็ชอบไงแต่ถ้าสมมติว่ามามีตังจ่ายค่าเหนือไหมมันก็ไม่มีไง
อ่า อ่าพูดถึงโรนัลโดก็เหมือนกับเวลาผู้ชายมองผู้หญิงบางคนอะ
ใช่ครับ
สวยงามชอบก็จริงแต่เก็บไว้ไม่ได้เอ้ยไม่อยากจะออกแต่เทปแรกถ้าออกแต่เทปแรกก็ดังไปแล้ว
ใช่ครับ เออ โอ้ดังแต่ไอ้พวกนี้ไม่ได้เกิดไอ้พวกนี้ไม่ได้เกิด
ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดต้อนรับเข้าสู่คอกีฬาอินไซด์นะครับ
ครับ
มาเรื่องของฟุตบอลโลกในวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า แล้วครับ
ครับผม
นัดที่สองในอีกสองกลุ่มสุดท้ายนั่นคือกลุ่ม
ครับ
G และก็กลุ่ม S
กลุ่มนี้โคตรดุเดือด
สองกลุ่มนี้นี่คือแบบ และที่หนึ่งที่สองต้องมาไขว้กันด้วยนะ
ใช่ครับ
สุดยอดตรงนี้แหละไปดูโปรแกรมกันเลยนะครับเริ่มคู่แรกเลยทางด้านของแคเมรูนจะเจอกับเซอร์เบียห้าโมงเย็น
ครับผม คู่นี้ น่าสนใจมากเพราะว่าเซอร์เบียนะที่แล้วเจอกับฝั่งของบราซิลก็เล่นได้ดีนะพี่
อืม ครับ
ไม่ได้แย่เลยตอนแรกผมมองว่ามันเป็นม้ามืดเพราะว่าวลาโฮวิชนัดล่าสุดก็เล่นดีแต่แค่ผมรู้สึกว่าเกมรุกของบราซิลอันตรายกว่า
คือเซอร์เบียดีแต่บราซิลมันดีเกินไป
ใช่ครับ ดีเกินไปพี่ริชาร์ลิสันอ่ะที่เราคุยกันนอกรอบว่าเอ้ยทำไมฟิมิโน่ไม่ติดแล้วทำไมเป็นริชาร์ลิสันแทนเพราะเรามองว่าเนี่ยบราซิลมันต้องมีตัวอย่างเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในบราซิลอ่ะ
เออ อ่า อืม ใน part บราซิลใน part บราซิลอ่า
บราซิลดีกว่าอ่ะอันนี้เรามาพูดถึง part ของ
แคเมรูนกับเซอร์เบียแคเมรูนเมื่อวานก็ ดูดีคล้ายๆทรงคล้ายๆเซเนกัลอีกแล้วอ่ะคือแบบว่าวูบว่าแต่จบไม่ค่อยได้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ จบไม่ได้
เกมสวนกลับดีนะแต่ว่าสุดท้ายมันก็จบไม่ได้เจอกับเซอร์เบียที่แพ้มาในเกมแรกแคเมรูนก็แพ้สวิตเซอร์แลนด์มาเหมือนกัน
สวิตแพ้เหมือนกัน
ใครแพ้ตกรอบอีกแล้วอ่ะชอบบอลแบบเนี้ย
ชอบทั้งคู่อ่ะเราชอบบอลทรงอย่างเงี้ยทั้งคู่อ่ะแต่สุดท้ายมันก็ต้องแพ้อ่ะแต่ถ้าสมมติว่าถ้าจะให้ฟันก็ต้องไปฟันเซอร์เบียพี่
เออ อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลย
อย่าบอก
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ใจเย็น
เจ็ดคำป่ะน่ะอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยนี่ได้อยู่ได้อยู่เจ็ดคำได้อยู่
อยากเก็บ ไอ้หกคำ เอออยากเก็บไว้ทั้งสองทีมเออ
โอ้เจ็ดคำเลย ใช่ครับอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน เพราะว่าแบบชอบชอบบอลอย่างเงี้ยชอบแบบบอลที่มันเป็นม้ามืดม้ารองอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แล้วแคเมรูนก็นัดที่เจอสวิตก็ทำได้ดีเหมือนที่พี่ทศบอกแต่มันจบไม่ได้ไง
อ่า อืม จบไม่ได้
อย่างเซอร์เบียก็ทำได้ดีแต่ก็จบไม่ได้เหมือนกัน
อืม ใช่แต่ถ้าให้เลือกนะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าคิดว่าทีมที่น่าจะแข็งกว่าดีกว่าเซอร์เบีย
พูดนี้ไง องค์ประกอบโดยรวม เซอร์เบียดีกว่าครับองค์ประกอบโดยรวมอย่างวลาโฮวิชอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ก็ลุ้นเหมือนกันนะวลาโฮวิชอยากให้แบบเขาเฉิดฉายขึ้นมาบ้าง
อืม
เพราะว่าเล่นในสโมสรก็เล่นได้ดีแอบสงสารด้วยในสโมสรอ่ะ เหมือนแม่งเลือกผิดทีมอ่ะ
ฟอร์มกำลังดีเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มาพอมายูเว่แรกๆก็ดีนะ
แรกๆดีมากครับ
แต่ฤดูกาลนี้
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยแทนมันอ่ะจริงใจเราแบบเออเออมึงย้ายไปอาร์เซนอลอ่ะดีแล้วแหละตั้งแต่แรกอ่ะ
เออเออ
แต่สุดท้ายเขาเลือกที่จะไปยูเว่ก็เขาก็ทำผลงานได้ดีกับยูเว่แต่ทีมไม่ดี
ไม่ดีเซอร์เบียแคเมรูนคู่นี้น่าจะเฉือนดูแล้วแบบไม่น่าจะขาดนะบอลไม่น่าจะขาดบอลมันสูสีคู่คี่แต่ก็คิดว่าเซอร์เบียดีกว่าคิดตรงกันคิดตรงกันนี่เป็นคู่แรกที่จะเปิดหัวช่วง
เฉือนครับเฉือนเฉือน ครับ เซอร์เบียดีกว่าครับใช่ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ครับ
คู่ที่สองในกลุ่มนี้ที่จะลงเล่นกันช่วงเวลาห้าทุ่มตรงบราซิล
ครับ กับ
สวิตเซอร์แลนด์
ดุเดือดทั้งคู่มีสามแต้มแล้วอะพี่ก็ต้องดูว่าใครมันจะเอาอะกันมึงกับกูอะไอ้เขียวกับไอ้แดงอะ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้รู้ไอ้ละเพลงละ
นักสู้ ไอ้เหลืองไอ้เหลืองกับไอ้แดงด้วยไอ้เหลืองไอ้โอ้ยไม่เอาไม่เอา
ไอ้เลย ตาย
ไอ้เขียวกับไอ้แดงไอ้เขียวบราซิลไงไอ้เขียวบราซิล
ชวนกูเล่นกีฬาสีได้แล้ว
ไอ้เขียวบราซิลกับไอ้แดงสวิตเซอร์แลนด์อ่า
เออ อ่า คู่นี้เนี่ยผมว่าสวิตอ่ะพร้อมจะมาเพื่อหนึ่งคะแนน
คือเขาชนะมาแล้วไงเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงเล่นเพื่อจะแบบเอาชนะบราซิลถึงแม้เขาก็กะจะแบบเออถ้าชนะมันก็ดีลอยตัวแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนที่พี่ทศบอกแล้วครับว่า
เออ ใช่ใช่ อืมเขามาแค่หนึ่งแต้มแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเซอร์เบียเองออกสตาร์ทเกมเจอกับบราซิลนัดแรกก็มาเพื่อหนึ่งแต้มนะ
มาแค่หนึ่งแต้ม ใช่ครับใช่ครับ
แต่บราซิลหลากหลายจริงทั้งตัวที่จะไปกับบอลได้ดีอย่างเนย์มาร์ราฟินญา
ครับ
เวนิซุสจูเนีย
โห
ตัวยิงแถวสองดีๆไม่ใช่แค่กองกลางนะคาเซมิโร่เตีย
ปาเกต้าลูคัสปาใช่
เตียโก้ซินวาเองก็ขึ้นมาแทงทะลุสวยๆอีก
ใช่ครับ
เวนิซิอุสก็พร้อมจะวิ่งเข้าข้างในริชาร์ลิสันก็พร้อมจะจบสกอร์
เรามองว่ามันเป็นแซมบ้าที่แบบดูไปแล้วอยากเต้นอ่ะ มันดูแล้วมันสนุกอะพี่แล้วแบบกองหน้าริชาร์ลิสันแล้วเราเห็นแบบอย่างนั้นล่าสุดเป็นไงแม่งแซมบ้าจริงๆแตะปุ๊บแล้วก็กระโดดเตะนี่แหละมันคือแซมบ้ามันคือแซมบ้าที่เราแบบรู้จัก
นะ อืม นี่แหละบราซิลเออ เสน่ห์ของบราซิลเคยหายไปช่วงประมาณสิบปีที่ผ่านมาคือมันมีเนย์ม่าร์ตัวเดียวก่อนหน้านี้บราซิลเรานึกภาพอะโรนัลโด
ใช่ครับ
อาร์ ไนน์
ครับ
โรนัลดินโญ่อย่างเงี้ยที่แบบว่าลีลาดีริวัลโดลีลาดีๆแต่บราซิลมันมีช่วงหนึ่งยุคที่แบบไม่ค่อยโชว์ลีลาเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างมีฮักมีออสการ์ดาวิดหลุยที่แบบที่แพ้เยอรมัน
อ่า basic ดีแต่ไม่ได้โชว์
แพ้เยอรมันเจ็ด หนึ่งอะพี่โหแล้วมันแบบชุดนั้นอะตั้งแต่นั้นมาแล้วแบบเรารู้สึกแบบมันห่อเหี่ยว
อ่าชุดนั้นอ่ะ เออ
มันดูบราซิลแล้วแบบมันแบบเออแค่บราซิลแต่พอยุคนี้โอ้โหนัดที่เจอกับเซอร์เบียมันดูแล้วเหมือนที่ผมบอกมันดูแล้วมันอยากเต้นอะ
อืม มันเพลินนะ
เออมันเพลินอะเดี๋ยวบอลก็ออกซ้ายสวิตช์ซ้ายแทงปุ๊บเดี๋ยวนี่วิ่งแล้วแบบวิ่งแล้วมีการแบบหลอกล่อตามสไตล์แซมบ้าบราซิลโอ้โหแล้วผมแบบรู้สึกว่าชอบมาก
มันเพลิน อืม อ่า สวิตออกมาเพื่อหนึ่งคะแนนคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะอยู่ไหวหรือเปล่านั่นเองรอโดนอ่ะนะผมมองเลยว่าเล่นรอโดนเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ผมมองว่าบราซิลชุดนี้ออร่าจับมากออร่าความเป็นแชมป์สูงมากเราจะได้เห็นแบบทุกคนแม่งกลมเกลียวกันเนาะพี่เนาะคือทีมมันองค์ประกอบดีอะทั้งนี่แหละคือบราซิลที่อาจจะเป็นแชมป์เพราะนัดล่าสุดคือเราคุยกันว่าอาร์เจนตินาอาจจะเป็นแชมป์แต่เรามองแบบ
ถูก พอเห็นแล้วพอผ่านนัดแรกไปแล้วอ่ะ
พอเห็นเออพอผ่านนัดแรกไปแล้วเรามองว่าบราซิลนี่แหละอาจจะเป็นแชมป์ก็ได้
ใช่ใช่
ราศีจับมาก
เพราะงั้นเกมนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าสวิตเซอร์แลนด์เล่นรอโดนแล้วมีโอกาสมากกว่าสองลูกผมมองแบบนั้นนะมากกว่าสอง
ครับ ใช่ครับมากกว่าสองลูกครับนัดหน้าริชาร์ลิสันอาจจะโชว์ฟอร์มได้ดี
อืม คือที่ผมมองว่ามากกว่าสองลูกตรงที่เกมแรกที่บราซิลเจอเซอร์เบียอ่าเซอร์เบียเล่นเกมแรกพวกเขายังไม่มีแต้มพวกเขาต้องเตะตัดหนักเหลืองเป็นเหลืองรอมแรกแต่สวิตมันมีสามแต้มรออยู่แล้วเพราะงั้นสวิตเองไม่ต้องการเขาเรียกว่าไม่พร้อมจะแลกอ่าเมื่อไม่พร้อมจะแลกก็จะเล่นแบบกักกักกลัวกลัวกักกักกลัวประมาณนี้ก็จะกลายว่าเล่นไม่กล้าใส่หนักไม่กล้าอะไร
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ
ผมเลยมองว่าสองขึ้น
สวิตน่าจะเล่นรอโดนพี่แต่ยังไงเราก็ต้องฟันธงบราซิลอยู่ดี
บราซิลผมว่าลูกที่สามรอได้เลยสองลูกต้องมี
สามเม็ดต่ำๆนี่นะครับ ดีนะครับ
<laughs> ถ้าเกิดว่าติดตามก็นี่เลยสามคู่เน้นๆใน TikTok เจอกันอีกครั้งกับสามคู่เน้นๆนะครับสามคู่เน้นๆของฟุตบอลโลกในวันพฤหัสบดีที่
สามคู่เน้น
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ๆสวนสวนสามคู่เน้นๆ เอฟ ซี คุณอะ เอฟ ซี คุณ
ผมชอบคนมาคอมเมนต์มากเลยว่า
เออ
วันแรกจำนำรถวันสองจำนำบ้านวันสุดท้ายอยู่วัดอะไรเงี้ย
สอง อ้าว หมดหมดตัว
เออ อะไรก็ไม่รู้นี่เป็นในกลุ่ม G ครับต่อไปในกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม
ครับ
S กลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่าโปรตุเกสสามคะแนนแล้ว
ครับ
กาน่า
ศูนย์
ยังไม่มีคะแนน
ใช่ครับ
ส่วนอีกสองทีมอย่างเกาหลีใต้กับอุรุกวัยมีเพียงแค่หนึ่งคะแนนจากผลเสมอมาในเกมนัดแรกนัดต่อไปเกาหลีใต้จะเจอกับกาน่าเล่นเวลาสองทุ่ม
อุรุกวัย ครับ สองทุ่ม ครับน่าดูอีกแล้ว
กาน่าเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะ
เล่นดีนะพี่ใช่ครับนัดที่แล้วที่เจอกับโปรตุเกสหูเอาโปรตุเกสปั่นป่วนอยู่นะ
ดูดีนะดูดีนะ อ่า
คือแบบทั้งรูเบนดีอาร์หรือแบบเบรนาโดซินวาก็หัวหมุนเหมือนกันนะ
อ่า
อย่างปีกซ้ายของอะไรนะที่แบบ
คูดุสคูดุส
คูดุสคูดุสที่อยู่กับอาอาแจกอัสดัมก็เอาเจ้ากาเซโล
อาแจกอัมสเตอร์ดัม อ่า
ปวดหัวเหมือนกันนะใช่ใช่ครับใช่ครับ
ปวดหัวเหมือนกันนะดีเลยนะคูดูสคูดูสตัวเนี้ยแล้วก็ตัวอื่นคือเขามีความเร็วแต่ผมมองว่านักเตะมันคือข้อเสียของนักเตะจากแอฟริกาตรงที่การไม่มีสมาธิกับเกมแบบเต็มที่อ่ะบทจะโดนก็โดนสองลูกติดๆง่ายๆอ่ะเนาะ
ใช่ครับ ง่ายๆใช่ครับแต่บทจะได้ก็ได้เออมันน่าเสียดายตรงที่แบบว่าเขาเกือบจะตีเสมอได้
เออ ไอ้ลูกนั้นน่ะลูกท้ายที่แบบแอบอยู่หลังโกอ่ะ
อุ้ยมันเป็นมันเป็นแท็กติกนะ
เออ
เราจริงๆมันไม่ฟาวล์นะจริงๆอ่ะ
ไม่ฟาวไม่ฟาวทำได้แต่ไปไปลื่นไว้ก่อนไงเหมือนใจร้อนอ่ะถ้าเกิดว่านิ่งซะหน่อยนะแตะหนีเสร็จแล้ว
ครับทำได้ ใช่ แต่ใช่แต่แบบคนมันอยากได้ครับพี่
เออ
มันแบบมันล้นอ่ะผมว่ามันเขาน่าจะล้นแล้วแบบก็เลยลื่นไปแต่ผมว่ามองว่านัดนี้เกาหลีน่าจะกิน
ล้นล้นล้น เกาหลีก็ดี
เกาหลีก็มาดีใช่ครับ
ทรงดีทรงดี ก็ลุ้นเรื่องของอาการบาดเจ็บคิมมินแจหน่อยแต่ไม่น่าจะมีอะไรมากนะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างนัดล่าสุดที่เจอกับอุรุกวัยก็ทำได้ดีนะพี่
ทำได้ดี
ถึงแม้ว่าตัวเองจะแบบสรีระบางคนอาจจะตัวเล็กกว่าทางอุรุกวัยแต่ก็ทำได้ดีได้ดีพอสมควรเลยแต่แค่วันนั้นมันความเด็ดขาด
ใช่ ใช่ใช่ ความเด็ดขาด
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกันของเกมดีกว่าครับดูรูปทรงดูอะไรแบบเข้า
ใช่ครับ เกมมีทรงอ่ะ
เออ
ใช่ครับ
เข้าทำได้ดีแล้วก็มีศูนย์หน้าหมายเลขเก้าหล่อๆโอ้โหคนแฟนโซเชียลชอบเลย
ก็ตอนแรกอะโหคนคนฟอร์มสองหมื่นสามหมื่นพอลงเท่านั้นแหละเป็นแสน
เออ หล่อเลยตอนนี้หล่อเลย
หล่อจัดอะ
หล่อเลยหล่อเลยอ่ะนี่เป็นคู่ของเกาหลีใต้กับทางด้านของกาหน้าผมว่า
ครับ ครับ เกาหลีรูปทรงมาดีกว่า
คู่นี้ผมมองว่ามีสกอร์แน่ๆมันต้องยิงกันคู่นี้ต้องยิงต้องยิง
ใช่ครับมีสกอร์เพราะว่าทั้งคู่มีอ่าอย่างกาหน้าก็มีแค่ไม่มีแต้มเลยใช่ครับแต่เกาหลีเขามีแล้วหนึ่ง
ศูนย์ไม่มีแต้ม อืม
บางทีเขาอาจจะเล่นเหมือนพี่โทษบอกเล่นทรงๆแล้วก็รอสวน
อ่า
ก็เป็นไปได้แต่ว่ากาหน้าน่าจะทุ่มทั้งหมดที่เขามี
อืม
เพื่อคว้าสามแต้มในนัดนี้แต่ผมก็ยังมองว่าเกาหลีใต้น่าจะเป็นคนที่เฉือนไม่เฉือนชนะก็ชนะไปเลยอ่ะ
ใช่ อ่าอ่า
เพราะรูปทรงเกมเกาหลีใต้น่าจะแบบรัดกุมครองเกมได้ก็น่าจะเป็นเกาหลีใต้น่าจะชนะครับ
ผมก็มองคล้ายๆกันว่าเกาหลีใต้น่าจะชนะผมสามหนึ่งผมให้สามหนึ่งเลยสามหนึ่งเลย
สามหนึ่ง สามคู่เน้นๆครับ
อีกแล้ว
นี่นะครับสวนได้นะครับ
สามคุณ สามหนึ่งเลยผมสามหนึ่ง
สวนได้นะครับ
สามหนึ่งไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ครับ
เออ
เกาหลีใต้ยังไงก็เกาหลีใต้
โอเคเอาเกาหลีใต้นะเกาหลีใต้คู่สุดท้าย
ครับ
เตะช่วงเวลาตีสองโปรตุเกสที่มีสามคะแนนเจอกับจอมโหดอุรุกวัยช่วงเวลาตีสองโปรตุเกสกับอุรุกวัยนะครับ
ครับ ครับ
โปรตุเกสมีสามคะแนน
ครับผม
จากเกมนัดแรกมาแล้วส่วนอุรุกวัยเองมีหนึ่งคะแนนเกมเนี้ยดูแล้วเนี่ยแบบ
ครับ ก็ต้องเป็นโปรตุเกส
มันกักกักนะ
มันกักพี่
มันกักกักนะ
หลังจากที่ได้เห็นฟอร์มที่แบบเจอกับอ่ากาน่าเหมือนโปรตุเกสเล่นสิบคน
อืม โดนใบแดง
เปล่าอีกคนนึงไม่วิ่ง
ผู้รักษาประตูแหละ
ครับ <laughs> เดี๋ยวทัวร์ลง เดี๋ยวทัวร์ลง เอฟ ซี เขายิงเยอะอยู่
ไม่แต่เอาจริงนะถ้าพูดกันตามตามเรื่องของฟุตบอลจริงอ่ะเราไปดูได้เลยมันเป็นอย่างนี้จริง
ครับ จริงครับ
มันเป็นอย่างนี้จริงมันปฏิเสธไม่ได้แหละว่าเขาวิ่งน้อย
ครับ
แล้วก็เหมือนจะไม่เป็นประโยชน์กับทีมเท่าไหร่ถ้าไม่นับการเรียกจุดโทษให้กับทีมลูกนั้นนะ
โอก ใช่ครับโอกาสเขามีเยอะมากแต่เขาทำไม่ได้
first touch ก็ไม่ดี
ใช่ครับ
sprint ไปถูพื้นที่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
คือถ้าสมมติว่าเรามองอ่ะถ้าเป็นโรนัลโดในสี่ปีในฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วเราอาจจะให้โปรตุเกสชนะไปเลยก็ได้เพราะว่าพี่สี่ปีที่แล้วเขาคือคนที่แบบแม่งคือพร้อมกำลัง
อืม ใช่ กำลังดีอ่ะกำลังดีอ่ะ
คือเราอาจจะมองว่าคนอายุยี่สิบเจ็ดพร้อมที่จะเป็นแบบมันเป็นช่วงวัยอายุที่ดีที่สุดของนักฟุตบอลยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบแปดแต่โรนัลโดสามสิบกว่าๆ
อ่าช่วงประมาณสามสิบสามเอ็ด
สามสิบต้นๆ มันคือช่วงที่พีคที่สุดของเขา
อ่า
แล้วผมมองว่าฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วอ่ะถ้าโรนัลโดเนี่ยเป็น
ร่างร่างที่แล้วอ่ะเออ
ร่างที่แล้วอ่ะ ผมว่ายังไงก็ให้โปรตุเกสแต่มันกลายเป็นว่ามันมันเป็นคนละโรนัลโดที่เรารู้จัก
อืม
จับบอลก็แย่วิ่งชนเขาก็ล้มบังบอลก็ไม่ได้สปรินทีก็มืดมันเป็นโรนัลโดที่เราไม่คุ้นชินนะพี่
อืม ใช่
เนี่ยเวอร์ชันโรนัลโดเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันโรนัลโดที่แฟนๆโรนัลโดก็น่าจะผิดหวังใช่ครับ
แฟนๆก็เออก็น่าจะเห็นว่าคือก็ต้องยอมรับเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็สังขารว่ามันไม่ใช่คนเดิมแล้วอ่ะอืมก็ต้องยอมรับตรงนั้นอาจจะมีลูกเทคโมงที่ดูแบบหวือหวาแต่ถ้ามองภาพรวมตลอดที่เขาอยู่ในสนามแล้วมันมันไม่มันไม่โอเค
สภาพร่างกาย ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ไม่อันตราย
เออมันไม่สร้างความอันตรายให้กับแนวรับเท่าไหร่เลย
มันไม่อันตราย แต่มันก็ยังมีนักเตะคนอื่นอย่างเช่นเจาฟิลิกที่นัดล่าสุดก็ยิง
ยิงผมมองว่าเกมนี้โปรตุเกสเองอ่าน่าจะเล่นรัดกุมหน่อยๆเพราะเขามีสามแต้มตุนเป็นอุรุกวัยแหละที่ต้องเดินหน้าเข้าใส่แต่เกมนี้น่าจะสนุกตรงที่อุรุกวัยเมื่อต้องเปิดเข้าใส่เต็มที่พร้อมแลกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พร้อมแลก อุรุกวัยเป็นทีมที่เหมือนที่เรารู้ๆกันเขาเป็นทีมที่พร้อมแลกทุกอย่างคืออเมริกาใต้พี่มันมีมันมันจะมีไอ้นี่อย่างหนึ่งเหมือนเขาเรียกว่านะ passive
อ่า
passive skill
อืม
เหมือนแบบความฮึกเหิมของบอลเขาอ่ะใช่มันจะมีความแบบกูต้องสู้อ่ะอืมใช่ครับ
อ่า อืมเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าสูสีแต่
สูสีครับ
ในใจผมเสมอ
ผมให้อุรุกวัย
อ่า
ผมให้อุรุกวัย
ผมผมว่าโปรตุเกสไม่น่ามาผมว่ามันน่าจะออกเสมอเสมอมีสกอร์
เสมอมีสกอร์แต่ว่าแต่แต่ผมก็ว่าอุรุกวัยน่าจะเฉือนชนะ
อ่า เฉือนชนะเลยเหรอ
เฉือนชนะ
อ่าเอา
ก็กองหน้าผมอยู่อ่ะพี่ทำไมอะ
เอาแล้วดูนเยสดูนเยส
เนส ดาวซันโวบอลโลก
ไป
ดูไว้ในน้อง
ยิงเข้าจะทำท่าสู้เหมือนไอ้ตัวกาหน้าไหม
ๆไม่ทำ อันนี้จะเต้น
อ่าแล้วจะยิงแบบสู้เหมือนไอ้ตัวกาหน้าเอ้ย
ไม่มี เดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวก็ยี่
อ่าเคยได้อยู่
นี่คุณเอาท่าฟีฟ่าไว้เนี่ยดีดีดี
ใช่ ทำกันบ่อยทำกันบ่อยเออ
แล้วอ่ะฟันธงเลยพี่นัดนี้ยังไง
ผมว่าเสมอครับ
อุรุกวัยเฉือนชนะ
อ่าและนี่เป็นพรีวิวประจำวันนี้นะครับโปรแกรมที่จะแข่งขันกันในวันนี้ในคอกีฬาอินไซด์นะครับและก็เช่นเดิมนะครับแฟนๆเรียกร้องกันมาเยอะแยะมากมายอยากเห็นเขาคนนี้กลับมาในช่วงท้ายรายการเหมือนเดิมนะครับน้องคนนี้เขากลับมาแล้วนะครับขอต้อนรับ
ครับผม ครับผม เฮ้ย อย่า อย่าบอกนะ
ชโล
ไปไปมึง
อ้าว
เปลืองเปลือง airtime ไป
อ้าวไม่ใช่เหรอเอ้ยผิดชื่อเหรอเอามามามาโอ้โหไหนๆเข้ากล้องแล้ว
ไป โอ้ย
สักคำสักคำสักคำ
มาแล้วก็เปลือง airtime แล้วก็อ่ะมีไหมอ่ะขอ
เอ อ
มี
ขอคมคมอ่ะถ้ามาแล้ว
เมื่อ
คมๆ
ต้องคม
กี้พูดพูดเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะโรนัลโด
เลยนะคมๆเลยนะ
โรนัลโด
โรนัลโด
นี่มาละเกี่ยวกับโรนัลโด
อ่ะ
อ่า
ว่าว่าไง
โปรตุเกสยังมีโรนัลโด
ครับ
ครับ
แต่ผมไม่อยากโซโล่คุณได้ปรับ
เออ
อ่ะ
อืม เออ
ไปไปไป ไปเดินตัดกล้องออกไปเลยมึงเดินตัดกล้องออกไปเลย
เออ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
มาก็ตะกุกตะกัก
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ใช่
อ่าคนนี้เกิดมาเกิดมาเพื่อฆ่าพี่แจ๊ค
นี่นี่จะหมดบอลโลกกันนะมันมันมันยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
ได้
มันโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมกว่าโรนัลโดอีก
เดี๋ยวมันเป็นพลิกนัดสุดท้ายมันเป็นพลิกนัดสุดท้ายพลิกนัดสุดท้ายอ้าวลาไปแล้วคุณผู้ชมเจอกันใหม่ใน
ใช่แล้วเป็นเราสุดท้าย ครับผม
อี พี หน้าครับเราสองคนผมทศคอกีฬาและบริตัวแสบลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ลิตเติ้ลแซบ สวัสดีครับไป
เฮ้เฮ้เฮ้
เราต้องออกหน้าดิดิ
เอออะไรอยากโซโล่เออ